ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะสวัสดีค่ะวันนี้ยิ้มแย้มจะมาโยนขวดนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ยิ้มแย้มจะมาวันนี้หนูยิ้มจะมาเล่นโยนโยนขวดนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่นโยนขวดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแม่ปุ๋ยก็ว่า ยี่สิบ ครั้งจะตั้งกี่ครั้งนะคะ คนละ ยี่สิบ เลยนะ เดี๋ยวจะเล่น
แม่ปุ๋ยจะเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะตั้งกันกี่ครั้งนะคะ เดี๋ยวลองกันเลยค่ะไปเร็ว
อ่าทีละคนแม่
ใครก่อนใครก่อนคะ
หนูแย้มหนูแย้ม
อ่ะแย้มเหรอคะ
ไปอยู่ชิ้นนู้นเลย
หนึ่ง
เมื่อกี้กับจะตั้งแล้วนะ
อ่ะหนึ่งครั้งหนึ่งนะหนึ่งนะหนึ่งนะ
สอง
ยืนดีกว่าไหม
ยืนดีกว่าแล้วยืนดีกว่า
สาม
เห็นไหมยังไม่ได้เดี๋ยวยืนนะเดี๋ยวยืนนะ ยืนละ
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนสู้ๆเดี๋ยวแย้มสู้สู้
ยี่สิบ
ค่ะค่ะถึงยี่สิบห้าแล้วนะ
หนึ่ง
หก
หก
สูงสูง
เจ็ด
สูงสูง
ไม่ได้คืออย่างนี้ที่พ่อบอกนะ
โอ้โดนไปหาพ่อ
อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็กดลง
เจ็ดเจ็ดแล้วเหรอ
เจ็ดแล้วมั้งเจ็ด
สูงสูงสูง
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วอุ้ยเอานะสู้สู้แปดแล้วนะแปดแล้วนะ
เกือบไปเกือบไปตั้งใจตั้งใจ
อุ้ย
อุ้ยอย่างนั้นเลยหนูแย้มแต่เร็วๆปึ๊บเร็ว
สิบเอ็ดแล้วนะ เท่าไหร่นะสิบสองเหรอ
ๆสิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละเอออู้ถือว่าสิบสองแล้วกันนะสิบสองได้แล้วเหรอ
เย้
เย้เอาอีกเอาอีกสิบสองได้หนึ่งครั้งละสิบสองแล้วได้หนึ่งครั้งละ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะถึงยี่สิบค่ะ
อ่ะ
สู้ๆ
สามสิบสี่สิบห้า
สี่
สิบเก้ายี่สิบ
โอ้ เอา
สะบัดแรงๆนิดนึงอย่างนี้กวักเลยอย่างนี้
วางมืออุ้ยแปด
โอ้ยสิบเก้าอีกที
อีกยี่สิบอีก
สู้สู้
ทีนึง
ยี่สิบเอาหนูยิ้มบ้างอ่าถ่ายให้หนูยิ้มยิ้มสู้ๆนะ
เออ
นิ่มเยอะ
เริ่ม
นิ่ม
โอ้โห สะบัดสะบัดหนึ่งหนึ่งยังไม่ได้
โอ้ครั้งที่หนึ่ง เอาสู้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 หนึ่ง
โอ้โห
สอง
สอง
เอาไว้เดี๋ยวสู้สู้
สาม สู้สู้
สามละ
โอ้โห สี่
เกือบตั้งหัวนะ
ใช่ใช่ใช่สี่แล้วนะสี่แล้วนะ โอ้ยค่ะ
อย่าสูงสิอย่าโยนสูงเกิน
เบาๆ
อุ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เอออย่างนั้นแหละ
โอ้โหเกือบโดนก้นพ่อเลย
ขอหน่อย ขอหน่อย หยุด แล้ว
แล้วนะเจ็ด
เร็วนี่ยี่
โอ้
เออแปด
ขอหน่อยขอโยนให้หนูยิ้มหน่อย
แปด โอ้ แปดแล้วนะแปดแล้วนะอึ๊บ
เอ
เกา
อเก้้า ให้ตกอยู่ตรงนั้นเลยฮึบ
สิบ
เอ
อึ๊บ
ฮึบ
สิบเอ็ด
ฮึบ อุ้ย
สิบสอ
เกือบได้แล้ว
ง
เกือบได้แล้วโอ้
สิบสอง
โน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 
แบบนั้นเลยหนูยิ้มโยนแบบนั้นเลย
ตามได้
แย้ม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 
สิบสองแล้วสู้ๆ
มีสติดีๆ
อยากดูกับแม่ปูอยากดูกับแม่ปู
สิบสอง
โอ้โห
อยู่ข้างหลังเหรอโอ้
สิบสาม
เป็นจั
ฮึบ
โอ้
โอ้
สิบสิบสี่
สิบสี่
อ๋อเหรอคะ
เออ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 
สิบสิบอะไรนะคะสิบสี่แล้วใช่ไหม
สิบสี่หนูแย้ม
อ่ะสิบสี่ละ
แม่เย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถอย หนู
แย้มแย้ม
ไม่เอา
แย้ม
แย้ม
หนูแย้มเดี๋ยวโดนหัวนะ
แย้มถอยค่ะหนูยิ้มเขาจะโยน
เออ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 
สิบสี่แล้วใช่ไหม
อ่ายิ้มสู้ๆ
อ่ะสิบสี่แล้วจะสิบสี่ละ สิบห้า เอาแล้วนะ
ฮึบ
สิบเจ็ด
โยนอย่างนี้
สิบแปด
แม่ยาว
นี่ฮึบ
จุดจุดจุด
โอ้โห
อึ๊บ
โอ้
โอ้
เฮ้ยได้ยังไงเนี่ย
ย
เฮ้ย
เย้
มันเด้งเมื่อกี้มันเด้งงี้ดึงดึงงี้
เนาะ
ตั้งเฉยเลย
โอ้โห
แบบนี้
เฮ้ย ครั้งสุดท้ายพอดีเลย
แม่ได้ของเมื่อกี้ของยังก็ตั้งเฉยเลยเหมือนกัน
หนูค่ะหนูหนูแย้ม หนู
หนูแย้ม
นะ
แย้มได้หนึ่งหนูยิ้มได้หนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูแม่ปุ๋ย
ได้หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูแม่ปุ๋ยบ้าง
นี่เลยดูค่ะ เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเอานะ
แม่ปุ๋ยชูชู
ให้คุณแม่ต้องหลับตาหรือเปล่า
แม่ชูชู
เออธรรมดานี่แหละไม่ต้อง
หลับตาไหม
ชูชูคุณแม่
หลับตาหรอก
แม่นั่งก็ได้เนาะ
ชูชูคุณแม่ชูชู
เอานะพี่
คุณแม่ชูชูคุณแม่ชูชูคุณแม่ชูชู
โอ้ย หนึ่ง
อ่านั่งนั่งเฉยๆนั่งนั่งใกล้ๆกับแม่
แม่ชูชูคุณแม่ชูชู
ไม่ต้องเชียร์ก็ได้นั่งใกล้
แม่ชูชู
นิ่ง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 ค่ะนะนะ
นั่งใกล้ๆอ่าเราดูลุ้นคุณแม่ สองยังไม่ได้เลย
เมื่อกี้กับตั้งเร็วนะ
สองละ
อ่า
สองสาม
สาม
พ่อใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวหรอกเอาอย่างนี้แหละ
ฮะ เฮ้ย
ยี่สิบสอง
ห้าหนึ่ง นับด้วย
ยี่สิบสอง
อุ้ย
ยี่สิบสอง
เก้าหนึ่ง
อุ้ย
สิบเอ็ดสองเย้
นะนะ
สิบสองสอง
ยังได้สิบสอง
สิบสามอ่ะ
ยังได้สิบสองเหมือนคุณแม่เลยยังได้สิบ
สิบสองสอง สิบสอง
โอ้โหสิบสองเลยยัง
สอง ยังได้สิบสอง
อุ้ย
เฮ้ย สิบสามสาม
ยังยังได้สิบสอง
สิบห้าได้สามครับแม่สิบห้าได้สาม
เฮ้ย
สิบสิบหกสาม ได้ สิบเจ็ดสี่ สิบ
ผมย้ายมาบุยโยนถุงถุง นะ ยก
ยี่สิบได้สี่ครั้ง เย
สี่ครั้ง้เอ๊ะเดี๋ยวมาดูคุณพ่อ
มา
ที่โยนถุงมา
แข่งกับคุณแม่นะ
แม่นับนะ
ยังได้ยี่สิบสอง
โอ้หนึ่งแล้
หนึ่ง
วหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่ง สามหนึ่ง
สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง
เฮ้ย
หกหนึ่ง
เฮ้ย
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ไม่ได้ ให้
โอเคค่ะโอเค
เจ็ดสองอ่ะเจ็ดสองเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เจ็ดสอง
โยนเดี๋ยวโยนถุงถุงเลยนะ
แปดสอง เก้าสาม สิบสาม
เฮ้ยจะเสมอแม่แล้ว
สิบ สิบเอ็ดสาม
สิบเอ็ดสาม
ได้สิบสอง
สิบสองสาม
ยังได้สิบสอง เดี๋ยวขาเมื่อกี้ได้สิบสาม
สิบสามสี่ คุณพ่อได้สี่เท่ากับคุณแม่แล้วนะ
อันยกกัน
ยังได้สิบสอง
สิบห้าสี่
เย้หนูยังทำไมยังไม่สิบ
สิบ
เย
สอ
หกห้าเอ๊ะคุณพ่อชนะ
ง เย้
้
แล้ว
สิบหกแล้วใช่ไหม
สิบสองเย้
สิบหกห้า
ยังได้สิบสอง
สิบเจ็ดห้า
ขาเมื่อกี้ยังได้สิบสองเลยนะ
สิบแปดห้า
สิบสอง
สิบแปดแล้วใช่ไหม
สิบสอง
สิบแปดห้า
โยนทีเดียวสอง
สิบ
สองเออ
ครั้ง
สองสิบสองแล้ว
โอ้เบาเบาเบา
สิบสองแล้วนะสิบสอง สิบ
เย้
ว้ายี่สิบอะไรนะ
สองเย้ สิบสอง
ยี่สิบหกพอได้หก
เออ
สรุปแล้วหนูยิ้มหนูแย้มได้คนละเท่าไหร่
หนูยิ้มหนูแย้มได้คนละหนึ่ง
คนละหนึ่ง
แม่ปุ๋ยได้สี่พ่อบอมได้หกพ่อบอมชนะ
หก เย
เย้
้ เย
สนุกสนานมากๆเลย
้ หนูยิ้มหนูแย้มก็เก่งนะทำได้หนึ่งครั้งแน่
ใช ค่ะ
ถึงแม้จะโยนไกลไปนู่นเลยแต่มันว่ามันเป็น
ใช่
ยังยังได้สิบสองยังได้สิบสอง
บังเอิญจังหวะเด้ง พื้นพอดีมันแบบตกแล้วเด้งพื้นมาดึงอย่างนี้พอดี
สองเลยยังได้
เออพื้นมันนุ่มข้างนั่น
เลย เออมันเป็นนุ่มเลยเด้งพอดี
ใช่ เดี๋ยววันนี้แม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็สนุกสนาน
ครับ
อย่าเอา
มากๆเลย
ครับ
อย่าเอา
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อนค่ะบ๊ายบาย
ย
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ